วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม การรับเงินและทอง พระรับเงินทองได้หรือไม่ พระภิกษุในพระพุทธศาสนา รับเงินทองไม่ได้ ถึงจะใช้ให้ผู้อื่น คือไวยาวัจกรรับแทนก็ไม่ได้ โดยที่สุดยินดีเงินทองที่คนอื่น คือไวยาวัจกรเก็บเอาไว้ให้ หรือที่เขาถวายวางไว้ใกล้ๆก็ไม่ได้ หรือยินดีเงินทองที่อุบาสก อุบาสิกา ผู้มีศรัทธานำเงินทองมาถวาย โดยฝากธนาคารไว้ให้ แต่มีชื่อพระภิกษุผู้เป็นเจ้าของบัญชีอยู่ก็ไม่ได้ เป็นอาบัตินิสักคียปาจิตตีทั้งหมด สำหรับสามเณรก็ไม่ควรเหมือนกัน เพราะผิดสิกขาบทข้อที่10ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ ซึ่งเป็นผู้ควรแก่การลงทัณฑกรรมตามที่กล่าวไว้ในมหาคันธกะ การรับเงินทองของพระภิกษุในปัจจุบันนี้ เป็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขทั้งฝ่ายบรรพชิตและคฤหัสถ์ผู้ได้นามว่าพุทธบริษัท ดูเหมือนว่าการรับเงินทองเป็นเรื่องที่ดี เป็นสิ่งที่น่ากระทำได้ เหมาะสมแก่กาลสมัยนิยม ถึงเรื่องนี้ก็เคยเกิดขึ้นในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ มีเรื่องปรากฏในพระวินัยปิฎกว่า ครั้งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับณ วัดเวฬุวันวิหาร ใกล้เมืองราชคฤห์ พระอุปนันทศากยบุตรเป็นภิกษุเข้าไปฉันเป็นประจำ ในตระกูลหนึ่ง ซึ่งตระกูลนั้นจะแบ่งอาหารไว้ถวายท่านส่วนหนึ่งเสมอ วันหนึ่ง เขาได้เนื้อมาก็แบ่งไว้ถวายแก่ท่าน ส่วนที่เหลือจากการแบ่งนั้น ก็ได้ทำอาหารกินกัน เมื่อได้อรุณแล้วก็ตื่นขึ้นมาทำอาหารไว้ถวายท่าน บังเอิญเช้านั้น เด็กในบ้านตื่นขึ้นมาแต่เช้า ร้องอ้อนวอนอยากกินอาหารนั้น จึงให้เด็กกินเสีย เมื่อได้เวลาท่านอุปนันทะก็เข้าไปฉันในตระกูลนั้น เขาก็นิมนต์ให้ท่านนั่ง แล้วก็ได้เล่าเรื่องที่ตนเก็บเนื้อไว้ถวายนั้น ให้ท่านฟัง พร้อมทั้งบอกต่อไปอีกว่า ถึงแม้ว่าไม่ได้ถวายเนื้อนั้น แต่ก็เก็บมูลค่าของเนื้อนั้นไว้ มีมูลค่า1 กหาปณะ พระคุณเจ้าจะให้กระผมจัดหาวัตถุอะไรมาถวายขอรับ ส่วนท่านอุปนันทะรู้อย่างนั้นแล้ว บอกให้ถวายเงินทันที หลังจากท่านกลับไปแล้ว เขาก็ได้ติเตียนโดยประการต่างๆว่า พระสมณะเชื้อสายศากยบุตรทำไมจึงรับเงิน เหมือนอย่างพวกเราหนอ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่อง ทรงติเตียนพระอุปนันทะอย่างรุนแรงว่า ดูก่อนโมฆะบุรุษ การกระทำของเธอนั้น ไม่เหมาะไม่สมควร ไม่ใช่กิจของสมณะ ใช้ไม่ได้ ไม่ควรทำ ไฉนเธอจึงได้รับเงินและทองเล่า การกระทำของเธอนั้น ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือความเลื่อมใสยิ่งขึ้นของชุมชนที่เลื่อมใสแล้ว พระพุทธองค์จึงทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามไว้ว่า อันหนึ่งภิกษุใดรับเองก็ดี ให้คนอื่นรับไว้ก็ดี ซึ่งทองและเงิน หรือยินดีทองและเงินที่เขาเก็บไว้ ต้องอาบัตินิสักคียปาจิตตี สิกขาบทเกี่ยวกับการห้ามพระภิกษุสามเณร รับเงินและทองนี้ เป็นพุทธบัญญัติที่สาธารณะแก่พระภิกษุทุกรูป ไม่ว่าจะอดีต อนาคต หรือปัจจุบัน และเป็นสิกขาบทที่บัญญัติไว้ให้สาวกของพระองค์ได้ประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ ปัจจุบันมีพระภิกษุสามเณรจำนวนมาก เข้าใจว่าธนบัตรไม่ใช่เงิน เป็นกระดาษผลิตขึ้นมา เพื่อใช้แลกเปลี่ยนซื้อขายกัน เพราะฉะนั้นจึงรับได้ไม่เป็นอาบัติแต่อย่างใด ส่วนเวลาโยมถวายเงินก็ใส่ซอง เพื่อไม่ให้ประเจิดประเจ้อ ไม่ให้คนอื่นเห็น ทั้งไม่ให้พระเณรเห็นจำนวนเงิน เดี๋ยวท่านจะคิดมาก ให้ท่านไปลุ้นกันเองที่วัด พระภิกษุบางรูปท่านก็ใช้ย่ามรับ บางรูปใช้มือรับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละท่าน บางรูปท่านก็รับอย่างเปิดเผย ตรงไปตรงมาแบบซื่อๆ บางรูปท่านก็รับแบบปกปิด ซ่อนเร้น รับเหมือนไม่อยากได้ คือให้เด็กวัดเก็บเอาไว้ก่อน พอไปถึงวัดค่อยแจกกัน แลดูไม่น่าเกลียด จัดหน้าฉากให้ดูดีไว้ก่อน หลังฉากแล้วแต่กรณี เรียกว่า จัดฉากรับ กรณีการใช้จ่ายเงินของพระภิกษุสามเณรบางรูป ในปัจจุบันนี้เมื่อคราวขึ้นรถ ลงเรือไปเหนือล่องใต้ จะใช้ในรูปแบบตั๋วแลกเงิน ซึ่งจะมีราคาใบละ5 บาท 10 บาทเป็นต้น สามารถนำไปแลกเงินจากที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศได้ พระเณรก็เอาตั๋วแลกเงินนี้ให้เป็นค่ารถ ดูแล้วก็ไม่ได้ต่างกับธนบัตรเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบวิธีการเท่านั้น ในสิกขาบทนี้ ไม่ใช่แร่เงิน แร่ทอง เงินรูปพรรณ ทองรูปพรรณ กหาปณะ และมาสกเท่านั้น แต่ยังรวมเอาวัตถุต่างๆ ที่ชาวโลกใช้เป็นเงินตราสามารถให้สำเร็จการซื้อขายได้ จะเป็นโลหะ ดิน ครั่ง ยาง กระดูก เปลือกหอย หนัง เมล็ดผลไม้ ไม้แก่น ข้อไม้ไผ่ ใบตาล แม้แต่กระดาษที่พิมพ์เป็นธนบัตรใช้กันทุกวันนี้ โลหะ ดินและครั่ง เป็นต้นที่กล่าวมาทั้งหมด จัดว่าเป็นรูปิยะ เป็นอกัปปิยวัตถุ เป็นวัตถุแห่งนิสสัคคี พระภิกษุรับวัตถุเหล่านั้นต้องอาบัติปาจิตตีย์ ดังที่ท่านแสดงไว้ในอรรถกถาว่า กหาปณะที่เขาทำด้วยทองก็ดี ทำด้วยเงินก็ดี กหาปณะธรรมดาก็ดี ชื่อว่ากหาปณะ มาสกที่ทำด้วยแร่ทองแดงเป็นต้น ชื่อว่า โลหะมาสก มาสกที่ทำด้วยไม้แก่นก็ดี ด้วยข้อไม้ไผ่ก็ดี โดยที่สุด แม้มาสกที่เขาทำด้วยใบตาลสลักเป็นรูป ก็ชื่อว่ามาสกไม้ มาสกที่เขาทำด้วยครั่งก็ดี ด้วยยางก็ดี ดุลให้เกิดรูปขึ้น ชื่อว่า มาสกยาง ท่านสงเคราะห์เอามาสกทั้งหมดที่ใช้เป็นเงินตรา ซื้อขายในชนบท โดยที่สุดทำด้วยกระดูกบ้าง ทำด้วยหนังบ้าง ทำด้วยเมล็ดผลไม้บ้าง ดุลให้เป็นรูปขึ้นบ้าง มิได้ดุลให้เป็นรูปบ้าง วัตถุสี่อย่างคือ เงิน ทองทั้งหมด มาสกทอง มาสกเงิน มีประเภทดังกล่าวมาทั้งหมด จัดเป็นวัตถุนิสักคี จริงอยู่ วัตถุสี่อย่างเหล่านี้คือ ทอง เงิน กหาปณะ และมาสก จัดเป็นวัตถุนิสักคี จากหลักฐานที่ยกมานี้แน่นอนที่สุด เงินกระดาษที่ใช้กันทุกวันนี้ พระภิกษุรับไม่ได้แน่นอน ถึงให้คนอื่นรับแทนก็ไม่ได้ แม้ยินดีที่เขาเก็บไว้ให้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน เป็นอาบัตินิสักคีปาจิตตีทั้งหมด ไม่มีข้อยกเว้นใดๆเลย เมื่อเป็นอย่างนี้ ทำไมพระภิกษุและสามเณรยังรับเงิน ไม่กลัวผิดวินัยหรือ?